สวัสดีค่ะสำหรับใครที่บ้านมีช่องลมหรือช่องระบายอากาศแบบนี้นะคะ แอดมินขอแนะนำตาข่ายตัวนี้ค่ะมุ้งลวดแม่เหล็ก diy ตาข่ายเพชรเมช ตาข่ายเพชรเมชของเรามีความหนาเป็นพิเศษมีความทนทานสูงและระบายอากาศได้ดี ลูกค้าวัดขนาดกรอบหน้าต่างประตูที่ต้องการติดตั้งเพื่อสั่งขนาดสินค้าที่ต้องการ ลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าของเราได้ตามช่องทางที่เราแปะตะกร้าไว้ได้เลยค่ะ โดยเลือกหน้ากว้างและความยาวได้ตามที่ต้องการ ถ้าไม่พบขนาดที่ต้องการสามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากเราจะได้รับสินค้าในกล่องโดยมีอุปกรณ์ตามนี้ ชิ้นที่หนึ่งแถบแม่เหล็ก ชิ้นที่สองตาข่ายเพชรเมช ชิ้นที่สามเส้น พี วี ซี ชิ้นที่สี่ขอบมุมและตัวจับกันหลุด ลูกค้าเตรียมกรรไกรและคัตเตอร์ไว้เพื่อใช้ในการติดตั้ง การติดตั้งก็ง่ายสามารถติดคนเดียวได้ง่ายๆ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวที่เราจะทำการติดตั้งก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนำแถบแม่เหล็กมาลอกสติกเกอร์สีแดงออก แล้วติดลงไปที่กรอบหน้าต่างให้ครบทั้งสี่ด้าน ใช้คัตเตอร์แกะสติกเกอร์แดงตามตัวอย่างจะแกะได้ง่ายกว่านะคะ เมื่อเสร็จแล้วทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองใช้แถบแม่เหล็กเส้นเดิมเอาด้านไม่มีกาว มาแปะทับบนแม่เหล็กเส้นแรกให้ดูดติดกันจนครบทุกด้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วทำขั้นตอนที่สามลอกสติกเกอร์สีแดงออกแล้วเอาตาข่ายเพชรเมชมาติดตามขอบแม่เหล็กที่เราติดไว้ในทันที ข้อควรระวังอย่าให้กาวสองหน้าสัมผัสอากาศหรือฝุ่นนานเกินไปนะคะเพราะกาวเราเหนียวมากเนื้อกาวคุณภาพดีมากค่ะ ขั้นตอนที่สี่ตัดตาข่ายเพชรเมชส่วนที่เกินออกให้สวยงามแล้วนำเส้น พี วี ซี มาติดทับด้านบน แกะสติกเกอร์แดงออกจากเส้น พี วี ซี ใส่ขอบมุมและตัวจับกันหลุดเพื่อให้สวยงามและแน่นหนา ดูให้แน่ใจว่าจะไม่มีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยลอดผ่านตาข่ายของเราไปได้แน่นอน แกะสติกเกอร์แดงออกจากตัวจับกันหลุดแล้วแปะตัวจับกันหลุดที่ขอบแม่เหล็ก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะตาข่ายมุ้งลวดเพชรเมชปิดกันยุงกันแมลงของเรา มุ้งลวดแม่เหล็ก diy ตาข่ายเพชรเมชของเรา มีความหนาเป็นพิเศษผลิตจากเส้นใยไฟเบอร์กลาสจึงมีความทนทานสูงและระบายอากาศได้ดี ติดตั้งง่ายคุณภาพดีและราคาถูกต้องของ Smart diy เท่านั้นนะคะ